ฮ่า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 ต่อไปนี้พวกเจ้าจงเรียกข้าว่าจิ๋วคนรวยเข้าใจไหมตอนนี้ข้าได้รวยแล้วฮ่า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 เป็นไงทุกคนตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าผมรวยมากๆเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ไปซื้ออะไรดีนะสิโอ้ยเดี๋ยวผมอยากจะให้ดูแต่เดี๋ยวจะเอาเอาโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเออเอาช่างมันเถอะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเงินเรามีขนาดไหนทุกคนนี่โอ้โห ทำงานวันเดียวเงินโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนเป็นไงเออเอาเฮ้ยสวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างเอ่ยฮะทำอะไรกันอยู่เนี่ยตอนนี้ผมก็มีเงินมากๆเลยนะครับผมจาก part ที่แล้วนะเราได้ไปรับใช้ลุงประทัดนะครับทุกคนนะโอ้โหรายได้โคตรดีเลยนะครับในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับทุกคนนะก็บอกได้เลยว่าลุงประทัดที่เขาขี้โกงก็อย่างนี้แหละทุกคนนะเราก็อย่าเอาเขาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับทุกคนแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำงานให้เขาเท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมก็เป็นคนดีมากๆคนนึงนะแต่เราไม่มีเงินอ่ะเราทำไงได้เนาะเราไม่มีทางเลือกนะครับทุกคนแล้วก็ต้องทำงานให้เขาสักนิดๆหน่อยๆเราก็ได้เงินมาแต่ว่าผมว่าเออจะว่าไปทำงานให้เขานี่ก็ได้เงินเยอะใช้ได้เลยที่ว่าโอ้โหแล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะเอาเงินนี้ไปใช้นะครับทุกคนซึ่งทุกคนจำได้หรือเปล่าว่าไอ้โป้งเด็กขายน้ำมันนะคะไอ้โป้งเด็กปั๊มอ่ะมันขายเรืออยู่ใช่ไหมทุกคนปกติมันจะขายแค่เรืออันนี้อันถูกใช่ไหมเรือที่เราขับอยู่ทุกวันทุกวันใช่ไหมแล้วมันจะมีอีกเรือลำหนึ่งไว้เป็นสปีดโบ๊ทนะครับทุกคนเป็นเรือที่แบบโคตรเร็วโคตรแรงนะครับแล้วก็เป็นเรือที่สำหรับคนรวยใช้ไงคนรวยอย่างเราเท่านั้นแหละถึงจะใช้ได้นะครับทุกคนนะเออบอกได้เลยนะครับทุกคนเราก็จะไปซื้อไว้ทุกคนนะเดี๋ยวเราไปขอมันลดราคาพิเศษดีไหมอุ้ยไม่ดีกว่าคนรวยเขาจะไม่แบบขอลดราคาพิเศษอยู่แล้วทุกคนเดี๋ยวเราซื้อราคาเตรียมพร้อมซื้อถังน้ำมันด้วยก็ดีทุกคนอ่าทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ดีกว่านะครับทุกคนไหนๆเราก็ได้มาง่ายดายแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใช้กันเลยดีกว่านะครับน่าจะ work นะครับทุกคนไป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 จูฮูยู มาเลยมาเลยดีโอเคนั่งเรือครับผมแมน ไอเรือลำนี้มันช้าดูเลยทุกคนแถมเลี้ยวยากด้วยเออมันไม่เหมาะกับคนรวยอย่างเรานะสิโอ้โหเอ้ยน่าเบื่อจริงเลยดูดิช้าเกินโอ้โหเป็นไงพอมีเงินเท่านั้นแหละของเก่าที่ดูกากไปเลยทุกคนโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเราแวะไปหาลุงประทัดสักหน่อยนึงแล้วกันทุกคนนะแวะไปทักทายเขาสักหน่อยนึงนะครับทุกคนนี่โอเคเอ๊ะสวัสดีครับลุงโอ้โห ช่วงนี้นี่ดูรวยแปลกๆนะเราเนี่ยโอ้โหดูดิทุกคนถือเงินซะด้วยแม่เป็นคนดีจริงนะลุงเนี่ยโอ้โหถ้าลุงเป็นคนดีแบบเนี้ยลุงเอาเงินให้ผมสักหน่อยนึงได้ปะโอ้ยแกน่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยแหมจะมาขอเงินอย่างเดียวเลยนะไปได้แล้ววัวนี่ก็เอาเงินฉันไปต้องเยอะแยะโอ้โหแค่นั้นยังไม่พออีกเหรอไอ้สองคนข้างหลังเนี่ยยังไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งของแกเลยนะขนาดยืนกับฉันทั้งวันเลยเนี่ยแกทำแป๊บเดียวเองเออโอเคครับโอ้โหไม่ต้องดูขนาดนั้นก็ได้ผมมาแซวเล่นเฉยๆอะโดเอ้ยโอเคไปก็ได้เดี๋ยวผมไปซื้อของแล้วกันนะลุงนะโอ้โดเอ้ยดูดิทุกคน <laughs> อะไรของเขาวะเนี่ยทุกคนดูดินิสัยไม่ดีจริงๆเลยนะอยู่ดีก็มาด่าเฉยเลยให้ตายเถอะเอเอาเดี๋ยวเฮ้ยตำรวจเหรอเอ๊สวัสดีครับคุณตำรวจมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยเออแถวนี้มันไม่มีอะไรคดีอะไรอยู่แล้วดิทำไมมาทำอะไรแถวนี้เหรอโอ้ หวัดดีประชาชนคือตอนเนี้ยฉันมาสืบราชการลับอยู่นะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกนะมาเดินเล่นตรวจตราไปงั้นแหละนะเพราะว่าเขตตรงเนี้ยอาจจะเป็นเขตของฉันในอนาคตก็ได้นะไม่แน่เหมือนกันฮ่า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 แล้วนายมาทำอะไรแถวๆนี้เหรอเออแถวนี้มันบ้านผมครับแล้วก็ไอ้แถวๆเนี้ยมันถิ่นของผมด้วยครับถ้าอยากรู้อะไรก็มาบอกผมได้นะครับตรงเนี้ยผมแบบเออผมใหญ่สุดอะบอกได้เลยโอ้นายใหญ่สุดเลยก็เหรอโอ้นายนี่โหดจริงๆเลยนะถึงจะตัวแค่นี้ก็เถอะนะฮ่าฮ่าฮ่าลูกน้องของฉันเนี่ยตัวใหญ่กันทุกคนเลยมีแค่ฉันนี่แหละที่ตัวเล็กเหมือนนายแม่เหมือนคนตัวเล็กจะเก่งทุกคนเลยนะเออไม่ต้องอวยขนาดนั้นก็ได้ครับแล้วมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยบอกผมได้ไหมอ่ะโอ้ฉันก็บอกอยู่ว่าสืบราชการลับยังไงล่ะถ้าฉันบอกนายมันก็ไม่ใช่ราชการลับด้วยสิไปไปได้แล้วไปอย่าเพิ่งมากวนเจ้าพนักงานเดี๋ยวฉันจะทำงานก่อนแล้วก่อนนะโอ้โอเคครับสู้ๆนะครับคุณตำรวจแล้วก็ถ้ามาอยู่แถวนี้ก็อย่าลืมไปบ้านผมนะครับบ้านผมที่น้ำท่วมอยู่ตรงนู้นน่ะว่ายน้ำไปได้เลยนะครับทุกคนฮ่าฮ่าผมล้อเล่นเออตำรวจที่ไหนเขาจะว่ายน้ำไปใช่ป่ะเขาก็ต้องนั่งเรือไปอยู่แล้วโอ้โหดูดิเหมือนเขาจะรำคาญเรานะครับทุกคนก็หันหนีแล้วโอเคคุณตำรวจเดี๋ยวผมไปก่อนละกันนะเดี๋ยวผมไปซื้อของดีกว่าอุ้ยดูดิโอ้โหเหมือนตำรวจจะรำคาญเรานะครับทุกคนนะเหมือนเราจะพูดมากเกินไปหน่อยโอเคไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปดีกว่าไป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 ซื้อคงซื้อของแล้วก็ซื้อเรือฮ่าฮ่าเราจะซื้อเรือให้ได้ว่าสปีดโบ๊ทยูฮูยูฮูยูฮูยูฮ
เฮ้ยอาจารย์เจียวกันมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ู อะไรของแกเนี่ยฉันก็จะไปซื้อของไงล่ะฉันมีเงินเยอะแยะเลยแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วแกก็มีเงินเยอะไม่ใช่เหรอเมื่อวานทีนี้ฉันก็แบ่งให้แกไปแล้วดิ
เออฉันเอาไปซื้อของกินมาแล้ว
โอ้โหดูในมือก็รู้แล้วเนี่ยโอ้โหน่าจะบดแบบได้ปุ๊บบดปั๊บเลยสิฉันคิดว่านะใช่ป่ะ
ไม่รู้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 
โอ้โดโอ้แกนี่เออจะว่าไปเจ้ายักษ์
ฮะ
เมื่อกี้ฉันเห็นตำรวจอยู่ตรงนู้นด้วยเขามาสืบราชการลับด้วยแล้วเขาไม่บอกฉันด้วยว่าเขามาทำอะไรอ่ะอุตส่าห์ไปตีซี
เฮ้ยแล้วแกไปเจอเขาที่ไหนอะ
ก็ตรงนู้นแหละตรงนู้นน่ะแกมีอะไรหรือเปล่าแกรู้จักหรือเปล่าฮะ
เออไม่อ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็น่าจะมาทำราชการแถวนี้ละมั้งไม่รู้
เอ้าเหรออ๋อโอเคโอเคเอ้าไอ้เจ้ายักษ์แล้วแกไม่รู้เหรอแกเป็นเจ้าของบ้านนะว่าเขามาทำอะไรเนี่ย
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเออแต่ว่ามันก็ดีแล้วแหละเขามาตรวจตาในบ้านอ่ะดีเหมือนกัน
อ๋อจะได้บ้านจะได้ไม่มีโจรอย่างนั้นเหรอ
ใช
อ๋อโอ่เคโอเคเออแต่ฉันกลัวเขาจะมาจับฉันได้สิฉันชอบขโมยเงินแก
เฮ้ยเฮ้ยแกโดนอยู่แล้วแหละแกไม่ต้องพูดหรอก
เอ้ย เอ้ยอันนี้พูดจริงนะเว้ยไม่ได้แซวเล่นเนี่ยโอ้โห แต่ราชการลับขนาดนั้นเขาไม่น่าจะมาจับโจรกระจอกอย่างฉันหรอกมั้งโอเคเดี๋ยวฉันไปซื้อของกันแล้วกัน
<laughs> โอเคโอเคโอเคฉันไปดูซีรีส์ต่อแล้ว
โอเคเออซื้อของมาก็กินให้หมดแล้วกันนะซื้อมาเยอะขนาดเนี้ย
<laughs> โอเคโอเคโอเค
โด อย่ามาเหลือไว้เดี๋ยวมดขึ้นบ้าน
ก็ให้แก กินแทนไง
บ้าเลยฉันไม่กินของเหลือหรอกเว้ยฉันเป็นเจ้าจิ๋วแบบคนรวยฉันไม่ใช่คนจนอย่างแก
โอ้
เฮ้ยโอเคทุกคนป้าเดี๋ยวเราไปซื้อเรือดีกว่านี่ทุกคนฮ่าฮ่าพวกน้องรักพี่มาซื้อเรือแกแล้วดูนี่อันเท่าไหร่วะเนี่ยลืมโอ้เดี๋ยวอันละสิบไปเหรอแค่หนังเงินไม่พอทุกคนเงินเราไม่พอว่ะโอ้โหนึกว่ามันจะพอนะเนี่ยทุกคนโอ้โหอันละสิบไปเหรอแสดงว่าเราต้องมีอันเนี้ยประมาณสิบกองนะครับทุกคนตอนนี้เรามีอยู่ประมาณเจ็ดเองอะขาดอยู่สามอะเออเอาไงดีอะทุกคนผมอยากได้เรือผมอยากได้เรือเอาไงดีวะเนี่ย
ย
<laughs> เออผมว่านะทุกคนนะเออเดี๋ยวเราไปหารับใช้ลุงอีกสักรอบดีกว่าไหมทุกคนนะเออไปหลอกลุงดีกว่าทุกคนโอเคโอเคไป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 รีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่านี่ทุกคนคือเราจะหลอกลุงนะครับทุกคนนะก็แบบประมาณว่ามีชาวบ้านเขาอยากจะเลือกลุงนะครับทุกคนอีกประมาณสี่คนละกันทุกคนนะเอากำไรสักหน่อยหนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วเราก็จะเอาเงินลุงนะครับไปซื้อเรือนะครับทุกคนลุงก็คงไม่รู้หรอกมั้งเราหลอกลุงเราเก่งจะตายแล้วลุงก็ไว้ใจเราด้วยโอเคโอเคโอเคไปไปเออสวัสดีครับลุงคือวันนี้มีชาวบ้านเขาสนใจว่าจะซื้อเสียงลุงอ่ะประมาณสี่คนนะครับโอ้แกหาได้อีกแล้วเหรอแม่แกนี่เก่งจริงๆเลยมามามาเดี๋ยวเอาเงินไปเลยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวฉันจะตบรางวัลให้อย่างงามเลยถ้าฉันเลือกตั้งแล้วชนะโอ้โหแกนี่เก่งจริงๆเลยเจ้าจิ๋วโอ้ยดีแล้วลุงดีแล้วสี่กองสี่กองหนึ่งแล้วก็สองสี่โอเคลุงเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมจะเอาเงินไปให้ชาวบ้านก่อนละกันเดี๋ยวผมมาเอาโบนัสนะโอ้ขอบคุณมากจริงๆเลยนะแกเนี่ยโอ้โหเป็นท่านรับใช้ที่ซื่อสัตย์จริงๆเลยฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันจะตกโบนัสให้แกอย่างงามเลยแม่คนมีประโยชน์อย่างเงี้ยควรทำงานกับฉันฮ่าฮ่าฮ่าโอเคครับลุงเดี๋ยวผมไปก่อนละเดี๋ยวผมไปซื้อเรือเอ้ยพูดผิดพูดผิดเดี๋ยวผมเอาเงินไปให้ชาวบ้านก่อนละกันโอเคโอเคไปไปไปนี่ไปดีกว่าดีเอ้ยตำรวจเขามาทำอะไรวะเนี่ยมารับรับล่อๆอะไรแถวๆนี้เอเดี๋ยวเราไม่สนใจตำรวจละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าแล้วก็ไปซื้อเรือให้ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะหลอกเอาเงินลุงไปเลยละกันนะครับทุกคนนะจริงๆมันไม่มีหรอกชาวบ้านที่จะซื้อเสียงลุงเนี่ยมีแต่ผมนี่แหละที่จะเอาเงินลุง <laughs> ทำไมเราชั่วขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนเออคนโกงมันก็ต้องเจอแบบนี้นี่แหละนะเจอคนโกงซ้ำไปอีกทุกคนเป็นอย่างนี้แหละทุกคนก็อย่าไปโกงเงินใครนะครับทุกคนนะระวังโดนโกงอีกรอบนึงนะครับทุกคนเหมือนผมนี่แหละ <laughs> โอเคทุกคนไปไปไปเดี๋ยวเราไปซื้อดีกว่านะครับโป้น้องรักพี่มันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปแลกเงินก่อนละกันลุงมาขอแลกเงินหน่อยนะโอ้แกไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยเยอะแยะเลยโอ้โหถ้าแกจะแลกเงินก็ดีแล้วเดี๋ยวฉันให้แลกเต็มที่เลยนะเงินของคนรวยนะฮ่าฮ่าฮ่าโอเคลุงเอาดูอย่าพูดมากนะแต่ผมแลกไปเลยละกันสิบโอเค อ่าตอนนี้เราได้มาจำนวนสิบอันมาทำอะไรของแกเนี่ยเจ้ายักษ์
โอ้ยจะจะมาหาอะไรกิน
โอ้โหนี่พอดีเลยพอดีเลยแกจะเป็นสักขีพยานให้ฉัน
ฮะ ทำไมอ่ะ
เนี่ยจะจะซื้อเรือแป๊บนึงนี่ซื้อปุ๊บแล้วก็
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
นี่แล้วก็ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ไหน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 
จึ๊บแล้วก็นี่เปิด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 นี่เป็นไงเป็นไง
ว้า
ดูเป็นไง
ว
เป็นเรือสปีดโบ๊ทโคตรดี
เฮ้ย โอ้ยแกไปเอาตังค์มาจากไหนซื้อเนี่ย
เอ อฉันก็ได้จากลุงประทัดมานี่แหละลุงประทัดเขาจ้างฉันไงแล้วฉันก็เอาแบ่งกำไรไปแล้วก็เอามาซื้อ
อ๋อ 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 เฮ้ยแต่เรือลำ นี่มันแพงมากเลยนี่นะ
เอาก็งี้แหละฉันทำงานให้ลุงประทัดลุงประทัดเขาเลยให้โบนัสพิเศษแล้วก็ฉันก็ขอยืมเงินเขามาด้วยนิดหน่อย
โอ้ยฉันโคตร่อยากได้เลยแกรู้ไหมว่าอยากได้มากเลย
ใช โอ้ยคนจนอย่างแกไม่มีสิทธิ์ซื้ออยู่แล้วมีแต่ฉันนี่แหละที่เป็นคนรวยที่ซื้อได้
โอ้เอ้ย เฮ้ยไม่ต้องพูดละแก
ไปไปไปฉันไม่ชอบคนจนอย่างแกหรอกไปไปชิวๆเดี๋ยวฉันเติมน้ำมันก่อนละกันเออซื้อซื้อน้ำมันไปสักถังหนึ่งละกันทุกคนนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าเหมาเรือเดี๋ยวเดี๋ยวเติมมาเติมตรงไหนวะเนี่ยเอาเฮ้ยอ๋อตรงนี้โอเคเติมน้ำมันไปเลยทุกคนนะเดี๋ยวเราเติมแบบเกือบเต็มถังไอ้เต็มถังไปเลยละกันเติมหมดถังนี้ไปเลยทุกคนเราจะได้วิ่งยาวๆนะครับทุกคนนี้โอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วก็เอาเรือไปแล่นเล่นดีกว่านะครับทุกคนนะวันนี้แล้วเราก็เหลือเงินอยู่ประมาณโอ้โหหนึ่งกองก็อีกสิบสามอันเลยนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าทุกคนนะแล้วก็แบกเรือไปด้วยอุ้ยมีความสุขจังเว้ยมีเรือแบบนี้โอ้โหใครมันจะมีความสุขเท่าเราแล้ววะเนี่ยเอ้าคุณตำรวจหายไปแล้วทุกคนหรือว่าเขาน่าจะเจอภารกิจของเขาแล้วบ้างแล้วเขาก็กลับไปแล้วแน่ๆเลยผมคิดว่านะโอเคโอเคแล้วก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะน่ะเฮ้ยทำไมดีทั้งตำรวจหน่วยคอมมานโดอะไรก็มาหมดเลยวะน่ะทุกคนหรือว่าลุงประทัดเขาจ้างมาคุ้มกันเขาอีกรอบนึงเหรอแค่จะจ้างมาอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้โหลุงประทัดนี่รวยจริงๆเลยจ้างแม้กระทั่งตำรวจได้ทุกคนดูดิโอ้โหคนนี้มีบาซูก้าด้วยทุกคนเดี๋ยวเราเราวางเรือไว้ตรงนี้ก่อนละกันนี่วางเรือไว้ก่อนเออเออสวัสดีครับคุณตำรวจเออแล้วมาทำอะไรกันอยู่แถวนี้เนี่ยทำไมมาคุ้มกันอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้
จะจะซื้อของ
ประชาชนก็เหรอแม่ ขอบคุณนายมากๆนะที่ให้ความร่วมมือเนี่ยฉันถึงจับคนร้ายได้เนี่ยโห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 เดี๋ยวเดี๋ยวความร่วมมืออะไรผมยังไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะผมแค่เดินผ่านแล้วก็บอกคุณตำรวจไปนิดๆหน่อยเองอะไรของคุณเนี่ยแล้วมาทำอะไรเนี่ยมาคุ้มกันลุงประทัดเหรอโอ้ลุงประทัดอะไรนี่คือคนร้ายเขาซื้อสิทธิ์ขายเสียงเข้าใจไหมนายก็อย่าไปซื้อสิทธิ์ขายเสียงเหมือนเขานะเพราะว่าเขาเนี่ยขี้โกงฉันก็เลยต้องมาจับเขาด้วยสิแล้วก็มันมีคนไล่คนหนึ่งที่มันยังลอยนวลอยู่ไอ้คนเนี่ยตัวเป้งเลยมันเป็นคนเอาเงินไปให้ชาวบ้านไอ้คนเนี่ยฉันต้องจับมันได้ได้ติดคุกสักสามร้อยปีมันถึงจะสะสมเออ เราปะวะ <laughs> เราปะวะเนี่ยน่าจะเราหรือเปล่าทุกคนเฮ้ยไม่น่าใช่หรอกมั้งเออไอคนนั้นมันน่าจะหนีไปต่างประเทศแล้วมั้งคุณตำรวจแล้วเออไอคนนั้นน่ะคุณตำรวจน่าจะหาไม่เจอแล้วด้วยเออไม่น่าจะอยู่แถวนี้แล้วแหละผมคิดว่านะเออแล้วลุงประทัดเขามีคดีอะไรอีกไหมอ่ะโอ้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกฉันก็จะจับมันเข้าคุกนี่แหละไอ้พวกนักการเมืองที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันต้องโดนจับเข้าคุกเท่านั้นแหละโอ้โห นี่แหละแต่ตอนนี้ฉันก็ปิดคดีฉันก็จะได้เลื่อนยศ
เอ้าคุณตำรวจมากันแล้วเหรอเนี่ย
เอ้าไอ้เจ้ายักษ์แล้วแกรู้ได้ไงเนี่ยว่าคุณตำรวจเขาจะมาเนี่ย
ก็ฉันเรียกพวกเขามานะสิ
เอาแกเรียกมาทำไมอ่ะ
ก็เรียกมาจับไอ้ลุงประทัดนี่ไงมันซื้อสิทธิ์ขายเสียงอ่ะ
โอ้โห แกนี่เองโอ้โหลุงประทัดไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวไปหลบอยู่ไกลก่อนไปหลบอยู่ไกลก่อนเออแล้วแกเนี่ยทำไมแค้นอะไรลุงประทัดเนี่ยทำไมแจ้งตำรวจมาจับเขาเลยเหรอ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วก็มันมาซื้อสิทธิ์ขายเสียงในบ้านฉันนี่ไง
โอ้โห เออดีแล้วดีแล้วโดนจับไปก็ดีแล้วคนแบบนี้ใช่ไหมคุณตำรวจโอ้ใช่แล้วคนแบบนี้ควรโดนจับนะอีกคนนึงมันก็ควรโดนจับเหมือนกัน
ใช่
เฮ้ยเจ้าจิ๋วช่วยฉันด้วยฉันไม่ได้ซื้อสิทธิ์ขายเสียงแกต้องเป็นพยานให้ฉันนะเจ้าจิ๋วแกต้องเป็นพยานให้ฉันเออใครอ่ะผมไม่รู้จักลุงเลยผมรู้จักลุงสักนิดเลยเนี่ยผมเพิ่งคุยกับลุงวันนี้เป็นครั้งแรกเองอย่ามาเอาผมไปอยู่ด้วยเลยนะผมไม่รู้จักคุณทั้งนั้นแหละใช่ไหมคุณตำรวจโอ้อันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้านายไม่รู้จักก็ดีแล้วแหละอย่าไปรู้จักเลยคนที่ชั่วแบบนี้ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่าไปรู้จักกับมันเลยใช่แล้วใช่แล้วคุณตำรวจเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนแล้วกันผมไม่รู้จักเลยไอ้ลุงประทัดโง่ๆคนเนี้ยไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกงจะไปแล้วจะไม่เคยเอาเงินแกมาก่อนเลยไปดีกว่าเว้ยไปไปไปทุกคนไปไปไปดีแล้วดีแล้วไอ้เจ้ายักษ์เออมาดีมาดีมาดีหน่อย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 
อะไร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 ทำไม
มาดีหน่อยมาดีหน่อยแป๊บนึงเออแกจะไปฟ้องตำรวจเลยเว้ยว่าฉันเป็นคนเอาเงินลุงประทัดไปซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย
ฉันไม่บอกอยู่แล้วแหละก็แกเป็นคนแบ่งเงินให้ฉันเนี่ย
เฮ้ยดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนละกัน
โอเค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 
โด เฮ้ยทุกคนโอ้โหถือว่าเรารอดตัวไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะเออเรืออยู่นี่ โอเคไปเลยแล้วก็แบกเรือลำนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเรือลำนี้ทุกคนดูดิเป็นไงนี่ดูโคตรแรงนะโอ้โห อุ้ยพุ่งจี๊ดพุ่งจี๊ดดูดิเลี้ยวง่ายด้วยไม่เนี่ยมันเหินเหินเหินดูดิเป็นไงล่ะโอ้โหแรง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 ดีแรงดีเฮ้ยเจ๋งว่ะโอ้ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เรือลำใหม่ไปแล้วนะครับทุกคนซื้อจากไอ้โป้งน้องรักนี่เองโหเรือลำนี้นี่มัน modify มาอย่างดีนะครับนี่จะแต่งเครื่องมาแรงอยู่ใช้ได้เลยทุกคนโอ้ตอนนี้ไอ้ลุงประหยัดมันก็โดนจับไปแล้วนะครับทุกคนแล้วเราจะไปหารายได้มาจากไหนแล้วทีเนี้ยโอ้โหเอ้ยไม่น่าเกิดเป็นคนชั่วเลยนะลุงนะโอ้โหผมนี่สงสารลุงจริงเลยดีนะเราไหวตัวทันแล้วรีบหนีมาเนี่ยไม่งั้นนี่โดนจับไปโดนติดคุกสามร้อยปีแน่ๆเลยทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องหนีสักหน่อยแล้วทุกคนนะไม่งั้นตำรวจต้องมาจับเราแน่เลยไอ้ลุงประหยัดมันต้องฟ้องแน่ๆเลยทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ bye bye ก่อนนะครับทุกคนนะเราใช้เรือหนีดีไปวะหรือว่าทำไงดีทุกคนเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี